สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมหัดเป็นไก่นะครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวโซโลหลังจากการ buff นะครับ ID ที่เราจะรีวิวในนี้ก็เป็น ID พี่บอยนะครับ บอกเลยว่าดุแน่นอนเพราะว่าโซโลที่เราจะเล่นในวันนี้เป็นโซโล boost ตันเลยนะครับ พร้อมกับเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญลูฟี่นะครับ ก็เป็นเซตที่สร้าง damage ได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีไอเหรียญลูฟี่วาโนะนะครับที่ตีแรงขึ้นอีก 5%เมื่อโจมตีธาตุที่ได้เปรียบนะครับ รวมๆเนี่ยก็คือเซตนี้เนี่ยตีแรงแบบ มากๆนะครับ คือการเพิ่ม damage ของมันเนี่ยน่าจะตันเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนออฟเหรียญเนี่ยผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ก็โซโลเนี่ยผมลองไปเล่นมาประมาณหนึ่งแล้วนะ มันก็เป็นตัวละครที่ปรับมาก็ใช้ได้นะครับ แต่ไม่ได้แบบถึงขั้นโกงเหมือนตอนโรเจอร์ปรับใหม่ๆอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับ ผมว่าโซโลใน meta นี้ก็ยังคง ใช้ฝีมือในการเล่นพอสมควรอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ขอมาแก้เทรดรอบที่แล้วที่ผมได้อ่านตอน buff ไปนะครับ ก็โซโลนะครับตอนนี้เนี่ยมันจะไม่มีตี4ครั้งแล้วทำ damage แบบเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วนะครับ มีคนดูบอกว่ามันไม่ได้ทำแล้วนะพี่ ผมก็มาอ่านมันก็ไม่มีจริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับคลิปที่แล้วด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่ามาแก้ละกัน แล้วก็โซโลนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ถึกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตอนเลือดน้อยกว่า 50% จะเป็นตัวละครที่ถึกพอสมควรเลย ไม่ได้ถึกมากหรอกแต่ถึกกว่านี้อ่ะมันถึกกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวละครที่โดน one shot ง่ายขึ้นนะครับ ก็โซโลที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น sup 100 อสูรนะครับ โซออนอยู่ไหนอยู่นี่นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ 172% เลยนะครับ พร้อมกับ boost ตันบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ย ไม่แรงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ sup ขนาดนี้ตัว boost ตันอีกนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปรับชม gameplay ของโซโลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Zombie Rush ด้วยนะครับ หากใครกำลังนึกถึง ID ดองเพชรก็ต้องนึกถึง Zombie Rush นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชม gameplay ของโซโลได้เลยละกันนะครับ และหากใครที่อยากมี ID ดองเพชรไว้เก็บเพชรยาวๆนะครับ ก็ต้อง Nonshop เลยนะครับ ใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Nonshop เลยนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่สบายนะ ตอนนี้ผมเป็นหวัดนะครับ เสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย คือจะไม่ลงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนก็น่าจะรออยู่ ผมเห็นมีคน <laughs> ทักมาทวงในเพจด้วยว่าลงคลิปโซโลหน่อยนะครับเดี๋ยวผมลงให้นะ แต่ว่าขอเวลานิดนึงนะครับในการอัดคลิป เพราะว่าผมอัด2คลิปเลยนะวันนี้ ก็ป่วยนิดนึงครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ได้อาการหนักมากนะครับ แค่เสียงขึ้นจมูกนิดหน่อยนะครับ โอเค โซโลที่ปรับมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวละครที่มันแพ้หลักๆ ก็จะเป็นลูฟี่กับลุงแสงนะที่ผมลองไปเล่นมานะครับ คือเจอลูฟี่เนี่ยแน่นอนนะครับ เราแพ้สีเราจะตีแบบ ไม่ได้แรงมาก แล้วก็เราจะ โดนตีสวนได้ด้วยนะครับ เพราะว่าโซโลมันจะกันชะงักเฉพาะสีที่มันชนะทางนะครับ แล้วก็ลุงแสงเนี่ยโซโลก็ ไม่ได้ถึกเหมือนเมื่อก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่ามันเอา trait ลด damage ออกนะครับ มันทำให้โซโลเวลาเจอลุงแสงเนี่ย ถ้าเราไม่ช่ำมากๆจริงๆนะครับ โอกาสที่จะโดน one shot สูงมากนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ เจอลุงแสง แล้วก็เราเนี่ยเปลี่ยนสียากกว่าเยอะนะครับ โอเค ลุงแสงมาแล้ว ก็ระวัง skill หนึ่งมันครับ skill ปิดชีพเราเลย โอเคหลบได้ นี่ถ้าเราสีไม่แพ้เนี่ยเราก็พอไหวครับ แต่ถ้าเรา เอ้ย โอเค ไปตรงนู้น ถ้าเราสีแพ้เนี่ยโอกาสแพ้เนี่ยสูงมากครับ เจอลุงแสง เราเปลี่ยนสียากด้วยแหละ เขาต้องมาตีเราอะ ถ้าเขาไม่ตีเราเขาก็ ตบเราสบายมาก ผมว่าโซโลมันจุดอ่อนมันยังเหมือนเดิมเลยก็คือเปลี่ยนสียากนิดนึงนะครับ เทียบกับคิซารุแล้วเนี่ย skill ไหนก็เปลี่ยนสีได้นะครับ โอเด้ง โอ้ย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 ใจเย็นดีพี่ชาย เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบโอ้โห ผมไปตีมันให้ได้เลือดว่ะ นี่ไงโดนไปโอเด้ง ฟี่เจ็บอยู่ครับ ดอทสวย นี่ อุ๊ย อาชูล่าทำอะไรโซโลทำอะไรเมื่อกี้ นี่เชิงเราหนากว่าครับเมื่อกี้เกือบอยู่เหมือนกัน <laughs> ดีที่กดอาชูล่าทันนะครับบูลติดละ แต่ว่าโซโลใน patch ใหม่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีหลายชีวิตมากกว่านะ ถ้าเล่นดีๆ เพราะว่า ก่อนหน้านี้มันจะมีการตายครั้งเดียวนะครับโดน แต่พอตอนนี้เนี่ยมันปรับให้แบบถ้าเลือดเรามากกว่า 20% เนี่ยเราก็จะมีการตายตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา dodge แม่นๆเนี่ยมันจะตายยากมากๆนะครับ แต่แลกกับความถึกที่หายไปนะครับผม โอเค ด่านแรกก็มีประมาณนี้นะครับ ก็โดนลูบคมพอสมควรนะครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับโซโลขออภัยถ้าลืม step ยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชม gameplay ต่อไปได้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับโซโล ด่านที่2นะครับผมด่านนี้เราก็เจอลูฟี่2ตัวเลยนะครับ แต่เราไม่เจอลุงแสงก็ถือว่าโชคดีของเราไปนะ เอาจริงๆเนี่ยผมว่าโซโลมันก็ไม่ได้มา ปรับแล้วเปลี่ยน meta ขนาดนั้นนะ ผมมองว่าสเกลของมันเนี่ยถ้าเทียบนะครับกับคิซารุเนี่ยมันยังห่างกับคิซารุเยอะมากครับ ผมว่าชอปเปอร์ยังดีกว่าโซโลด้วยนะ อันนี้พูดจากใจ main โซโลเลยนะครับ คือมัน skill มันไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอะสารพัดประโยชน์ขนาดนั้นนะครับ คืออย่างชอปเปอร์เนี่ยมันยังมี skill กันธงมี skill warp นะครับโซโลเนี่ยมีแต่ skill พุ่งแล้วก็ skill ยืนนิ่งๆนะครับและ skill ของมันเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นแถว2ได้ด้วยนะ ผมว่าสายหมัดที่ดีในยุคนี้นะต้องเป็นตัวละครที่เล่นได้ทั้งแถว1แล้วก็แถว2นะครับซึ่งโซโลมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้พอมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้เนี่ยมันต้องเอาตัวเองไปคุกในวงในบ่อยนะครับ มันก็เลยแบบมีภาพที่โดนลุงแสงเก็บบ่อยนะครับมันเล่นยากนะโซโลผมว่ามันเล่นยากจริงๆ เล่นยากยังไงก็ยังยากอย่างนั้นนะครับ และนี่คือ dodge เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นกว่าเดิมอีก เมื่อก่อน dodge มันอาจจะแบบแค่ทำ damage ตอนนี้คือ dodge เด้งเลือดนะครับ อยากจัดโดนโอนิกิริ นี่ฟันฟันครับ นี่ฟันฟัน ตีครับเจอลูฟี่เนี่ยต้องตีเพราะว่า skill เราไม่เข้าแล้วเฮ้ยงานหยาบแล้วต้อง dodge ให้ได้ครับ เฮ้ยชึบโอเค อาชูล่าขอเลือดคืนหน่อยดิ นี่โอเค ก็โซโลถ้าตีบ่อยๆก็จะเด้งเลือดโหดนะครับ meta นี้ ระวังปู่ด้วยนะครับปู่เป็นอีกตัวละครที่โซโลไม่ชอบเพราะว่า ถ้าโดนบูโฮทีเดียวนะครับผม ไปคุยกับร่างมะม่วงแน่นอนเพราะว่าโซโลเป็นตัวละครที่กันตายแบบเด้งเลือดนะครับแล้วมันไม่มี skill ลบ stack ปู่ด้วยไงผมบอกเลยว่าโดนปู่เนี่ยยังไงก็ไม่รอดโอเด้งโอเด้งทำอะไร เก็บปู่นะครับอันตรายอันตรายไอ้นี่ชึบชึบนี่ตีตี อาชูล่าหยอกเย้าพญายมโดนไปโอ้ โอเด้งต่อเลย ตอนแรกอะผมอ่านจากเทคเนี่ยผมคิดว่าโซโลมันจะเก่งกว่าโอเด้งด้วยซ้ำนะครับและคิดว่ามันจะเก่งมากด้วยแต่พอไปเล่นมาเนี่ยผมว่าโอเด้งแอบดีกว่านะ งงเหมือนกันนะครับโดน จริงๆผมว่าถ้า skill 2มันปรับให้แบบไม่สน def หรือไม่สนลด damage มันน่าจะเก่งกว่านี้เยอะเลยนะเพราะว่า meta นี้ผมว่า skill 2โซโลมันไม่ ได้การันตีว่าเราจะเก็บได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับตัวสมัยนี้มันค่อนข้างถึกนะสายหมัดก็ถึกนะครับสายวิ่งก็โคตรถึกเอ้ย มันเล็งเราอะเอาโดนเฉยลูฟี่ ไอปู อาชูล่าไปโดน โอเคเราเหมือนจะคุมธงได้อยู่ครับทำอะไรฟี่เฮ้ยอ่ะอุ้ย เมื่อกี้มันไม่ได้ล้มหรอวะผมว่าผมก็ skill ใส่มาแล้วโอ้โหผมตายแน่เลยว่ะ ยาเอ้า dodge ได้เฉย อุ้ยเกือบดีถ้าโดนบูโฮไม่ตาย ไม่เอานะปูไม่เอานะ โอเคยังโอ้ยแต่ผม มันไม่ได้มีการตายเด้งเลือดเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้ นั่นไงผมว่าแล้วตอนเราปล่อยอาชูล่าเนี่ยถ้าเราโดนต่อยคือเราโดนเข้าเนื้อเต็มๆเนี่ยเพราะว่าลด damage มันจะอยู่เฉพาะตอนเรากดค้างเท่านั้นนะครับ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับเมื่อกี้ ต้องเลือดมากกว่า 20% นะ ถ้าเลือดมันน้อยกว่าก็คือเราไม่รอดนะครับผมนี่เรากันโอเด้งได้นะ ต้อง skill นอกธงเอานี่ไง กระเด็นไปนู่นเลยนะครับ โอเคเราก็กันธงเก็บโอเด้งแล้วกันผมว่าโอเด้งน่าจะอันตรายโอเคสวยเพื่อน อันตรายสุดละช่วงท้ายนะ เฮ้ยปู่เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ทันผมดึงไอ้ผมกันไม่ทันอุ้ย อาชูล่าหยอกเย้าพญายมโดนไปโอเคด่านที่2ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับโซโลโอ้ด่านเมื่อกี้เจอลุงแสงด่านนี้เจอปู่นะครับแต่ไม่เจอแซทเทิร์นนะครับคือจริงๆเนี่ยผมอยากเล่นให้เจอแซทเทิร์นมากเพราะว่าโซโลเนี่ยมันปรับมาเพื่อแก้ทางแซทเทิร์นนะครับแต่ไม่เจอเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับผมสำหรับโซโล ด่านสุดท้ายนะครับด่านนี้เราก็เจอลูฟี่2แล้วก็ <laughs> ปู่กับลุงแสงด้วยนะครับโอ้โหด่านนี้เจอแต่ตัวแพ้ทางนะครับคุซันเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันไหวหรือเปล่าใคร เล่นโซโลทั้งวันหรือว่าเล่นแล้วเจอคุซันบ่อยๆก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่ามันไหวกับคุซันหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ผมลองมานะเวลาผมเจอคุซันผมจะพยายามเล่นนอกธงนะเพราะว่าคุซันมันค่อนข้างอ่อนนะครับถ้าอยู่นอกธงเพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจ step การ dodge ของเราเนี่ยเล่นนอกธงเลยครับผมว่าโอ้โหคนดูเล่นเก่งอยู่แล้วนะครับ skill หนึ่งคุซันมันไม่ได้หลบยากขนาดนั้นคนดูน่าจะหลบได้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าเจอคุซันหรือว่าตัวละครที่เก่งในธงเนี่ยก็พยายามดึงเขามาเล่นนอกธงให้ได้นะครับแต่ถ้าเจอแซตเทิลเนี่ยใส่มันเลยครับโอ้แต่วันนี้เราไม่เจอนะเนี่ยแซตเทิลพูดก็พูดเถอะสามตาไม่เจอเลยนะครับสักตัวนะ แปลกดีนะครับ โอเคธงบนใครธงบนลูฟี่โอ้ยเกือบมันเกือบ เฮ้ย อ้าวโดดไปล่างเฉยเลยนะครับผมนึกว่ามันจะมาธงนี้เมื่อกี้ผมนึกว่าธงใกล้คือธงบนนะเนี่ยธงนั้นใกล้กว่าเหรอวะ เดี๋ยวดึงเลยเพื่อนดึงเลยนายมีการสถานะ ระวังพวกไอ้ไม่สนลด damage กับไม่สนกันตายเด้งเลือดนิดนึงครับเล่นโซโลเฮ้ยมันจะเอาผมมาเนี่ย โอเคมันนิ่งมันนิ่งไอ้นี่ใจมันนิ่งโดนโดนโดนนี่จะลงไปไหนจะลงไปไหนฮันนี่ฮันนี่ไปไหน โอ้โหมัน dodge ได้ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยรำคาญว่ะ โอเค ก็ดีหน่อยนะครับที่มีย่นสถานะมาให้เพราะว่าโซโลก็ ก่อนหน้านี้นะครับจุดอ่อนของมันคือเปลี่ยนสียากกับแพ้สถานะนะครับตอนนี้ก็ไม่แพ้สถานะแล้วแต่ <laughs> จุดอ่อนเปลี่ยนสียากยังเหมือนเดิมนะครับนี่คุซันเล่นนอกธงเข้าไว้ชึบชึบเนี่ยเราตีแรงอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงนี่ไงคุซัน เฮ้ยมันดึงธงต่อหน้าคนไม่มีผลปีศาจได้ไงฮะ โอ้ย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  มันแรงไปนะครับคิซารุ สู้ยากนะครับเจอคิซารุ ยิ่งจะเป็นคิซารุที่แบบ ช่ำๆหรือแบบมี stack เยอะๆเนี่ยเราสู้ยากมาก อุ้ยยังจะโดนอีกเอาเลือดคืนก่อนเอาเลือดคืนก่อนชึบชึบ จะได้มีการตาย คือโซโลต้องประคองเลือดนะครับ meta นี้ เรา ถ้าเลือดต่ำเนี่ยต้องพยายามทำไงก็ได้ให้เลือดเด้งเกิน 20% นะครับโอเคไอ้นี่มันดึงธงไม่สนใจกันเลยเว้ย มา อีกรอบ เพื่อความชัวร์มานี่ เอาเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ อีกทีนึงโอนิกิริ ไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย มันหลบได้ตลอดเลยนะครับไอ้นี่ โหลูฟี่มาว่ะผมว่าผมวิ่งไปดึงธงดีกว่าเสียเวลานะครับ เฮ้ย โอ้โหผมนึกว่ามันจะต่อยผมแล้วเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้มันต่อยผมโหเลือดเหลือ 1% นะครับ แย่แย่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราดึงจนได้เลยเนี่ย <laughs> ดีเว้ยโอเคเอาจินเบมานะครับจินเบ มันดึงธงต่อหน้าโซโลอีกแล้วตีตีนี่ไงลูกออส โดนไปนะครับ โอเคธงล่างเหมือนจะกันไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับ เขามีลูฟี่2มีปู1ปูไม่มี stack น่าจะไม่อันตรายมากหรอมั้ง น่าจะเก็บได้สักตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ผมว่า damage เราแรงอยู่อุ๊ย ไม่ไหวแล้วอาชูล่าหยอกเย้าพญายมโดนไปนะครับนิจิเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนเอามาตรงนี้ โดนโดนโดน โอเคสำหรับโซโลก็มีประมาณนี้นะครับปรับมาใหม่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเหมือนได้ตัวละครใหม่มาเลยเพราะว่าโซโลเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าเป็นการปรับสมดุลแล้วกันมันไม่ได้ buff อย่างเดียวนะครับเพราะว่า trait ที่เคยมีอยู่มันก็ได้เอาออกนะครับอย่าง trait ลด damage ที่ค่อนข้างดีเนี่ยมันก็เอาออกไปนะครับแล้วก็ตีเปอร์เซ็นต์เลือดก็เอาออกไปนะครับคือมันก็เอา trait อื่นมาใส่แล้วก็เอา trait เก่าๆออกไปนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะครับโอเคก็สำหรับโซโลมีประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ